สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป หก นะคะ วันนี้ครูเพลินพิศจะมาส่งคลิปตัวอย่างนะคะ การเขียนโปรแกรมคำนวณพื้นที่รูปสามเหลี่ยมนะคะ ใครจะทำแบบออฟไลน์หรือออนไลน์ก็ได้นะคะ ในกรณีแบบออนไลน์เราก็ไปที่ Google นะคะ เขียนคำว่า Scratch หรือจะเขียนเว็บไซต์ตัวนี้เลยค่ะ scratch dot mit dot edu นะคะ แล้วกดเข้าไป เมื่อเรากดเข้าไปแล้วเราไปที่ Start นะคะ กดตัวนี้ที่มันเป็นตัวอย่างคลิปวิดีโอออก ทีนี้วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องโปรแกรมคำนวณพื้นที่รูปสามเหลี่ยมนะคะ อันดับแรกเลยล่ะค่ะ เราไปที่เหตุการณ์นะคะ ไปที่เหตุการณ์แล้วก็เอาเมื่อคลิกที่ธงมาวางค่ะ อันดับที่สองค่ะ เราสร้างตัวแปร สร้างตัวแปรในที่นี้จะมีอยู่สามตัวแปรนะคะ ครูจะสร้างเป็นตัวแปร L นะคะ ตัวแปร L จะแทนด้วยความยาวฐานนะคะ แล้วก็ตัวแปร H นะคะ จะแทนด้วยความสูงนะคะ เสร็จแล้วตัวแปรอีกตัวแปรหนึ่งค่ะ คือตัวแปร A นะคะครูจะ ตัวแปร A ก็คือผลหรือผลลัพธ์นะคะ ของ ฐานความยาวฐานกับความสูงมาคูณกันเนาะผลลัพธ์นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้คือตัวแปร A หลังจากที่เราสร้างตัวแปรครบสามตัวแปรแล้วให้เราไป ค่ะ อันดับแรกค่ะ ให้เราไปที่ตรวจจับนะคะ แล้วเราไปที่ถามนะคะ ให้เราเขียนคำถามว่าความยาวฐานของรูปสามเหลี่ยมคือ เขียนลงไปนะคะ ความยาวฐาน ของรูป สามเหลี่ยมคืออ่าฉะนั้นเขาพูดถึงความยาวฐานของรูปสามเหลี่ยมเราไป เราต้องความยาวฐานเราบอกว่าใช้ตัว L เป็นตัวแปรแทนค่านะ เราจะต้องไปที่ตัวแปรค่ะ เราไปที่ตั้งค่านะคะ เอาบล็อกคำสั่งตั้งค่ามาวางค่ะ แล้วเปลี่ยนเป็น L นะคะ อ่า เสร็จแล้วศูนย์ตัวนี้คือรอคำตอบ เราก็ไปที่ กลุ่มคำสั่งตรวจจับแล้วเอาคำตอบมาวางนะคะ เสร็จปุ๊บ อันต่อไปก็จะเขียนเหมือนกันแต่จะเปลี่ยนเป็น ความสูงของรูปสามเหลี่ยมคือ ฉะนั้นเราก็ยังอยู่ที่ กลุ่มคำสั่งตรวจจับนะคะ ไปที่บล็อกคำสั่งคำถามแล้วรอเหมือนเดิม แต่เปลี่ยนนะคะเป็น ความสูงนะคะ ความสูงของรูปสามเหลี่ยมคือนะคะ หลังจากนั้นเหมือนเดิมค่ะ เราทำเหมือนกันเลย เราก็ไปที่กลุ่มคำสั่ง ตัวแปร เราไปที่บล็อกคำสั่งตั้งค่าค่ะ ความสูงเราให้ตัวแปรแทนด้วยตัว h นะคะ แล้วก็เปลี่ยนจาก a เป็น h นะคะ รอคำตอบตรงนี้เราต้องไปที่ตรวจจับ แล้วเอาบล็อกคำสั่งคำตอบมาวาง อ่าเมื่อเราได้ครบเสร็จปุ๊บเราได้ความยาวฐานความสูงเรียบร้อยแล้วให้เรามาที่ตัวแปรเพื่อจะเอาผลลัพธ์นะคะ เราก็มาที่ตั้งค่าผลลัพธ์เราบอกแล้วว่าให้ A เป็นตัวแปรผลลัพธ์ฉะนั้นผลลัพธ์ของของรูปสามเหลี่ยมก็เกิดจากสูตรคือเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง ให้เด็กๆไปที่ตัวดำเนินการนะคะเอาการคูณมาวางก่อนนะคะ หนึ่งแล้วเสร็จแล้วเอาการหารมาวาง เอาวางช่องที่หนึ่งเอาการคูณอีกครั้งหนึ่งค่ะมาวางช่องที่สองอ่ามันก็จะได้แบบนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นเศษหนึ่ง ส่วนสองนะคะ คูณฐานคูณสูงเราจะเอาตัวแปรมาวางตัวแปรที่เป็นฐานก็คือ L นะคะมาวาง สูงตัวแปร L ก็คือ H นะคะเราก็มาวางอ่ะเป็นยังไงคะสูตรได้แล้ว เมื่อสูตรได้แล้ว เราต้องการให้ตัวสไปพูดเราก็ไปที่พูดและสวัสดีจะพูดว่าอะไรตัวสไปจะพูดว่า พื้นที่รูปสามเหลี่ยมคือก็คือจากที่เราคำนวณแล้วนั่นแหละมันคืออะไรนะคะ พื้นที่ รูปสาม เหลี่ยม คืออ่าเสร็จปุ๊บก็ให้พูดอีกครั้งหนึ่งพูดอะไร ให้พูด คำตอบพูดผลลัพธ์ซึ่งคำตอบหรือผลลัพธ์อยู่ที่ตัวแปรอะไรคะตัวแปร A นั่นเองอ่าเราก็เอาตัวแปร A มาวางนะคะ เสร็จแล้วเราลองรันข้อมูล อ่าเขาก็จะถามค่ะจะไปก็ถามว่าความยาวฐานของรูปสามเหลี่ยมคืออะไรเราใส่ลงไปค่ะสมมุติว่าเรากำหนดให้ความยาวของฐานเนี่ยฐานอาจจะยาวสักเจ็ดเซนติเมตรสมมติครูเจ็ดเซนติเมตรครูก็ใส่ลงไปเลขเจ็ด แล้วเขาก็ถามต่อความสูงของรูปสามเหลี่ยมคืออะไรอ่ะครูอาจจะให้สูงสัก ห้าเซนติเมตรอ่ะครูก็ใส่ห้าลงไปนะคะเสร็จแล้ว พื้นที่รูปสามเหลี่ยมคืออ่าอันนี้ไม่ถูก โอ้โทษทีค่ะเอาใหม่นะคะตอนนี้มีสัญลักษณ์อื่นมันก็เลยผิดเอาใหม่นะคะ เอาใหม่ อ่า พื้นที่รูปสามเหลี่ยมคือฐานความยาวฐานนะคะอ่ะเจ็ด เมื่อกี้มันมีสัญลักษณ์ขึ้นไปนะคะอ่ะเปลี่ยนแล้ว อ่ะเราก็ให้รันความยาวสูงคืออ่ะครูให้ห้าเหมือนเดิมความสูง เมื่อกี้ใส่มีสัญลักษณ์เข้ามาอ่าเห็นไหมคะผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็น สิบเจ็ดจุดห้า เซนติเมตรถ้าเกิดเป็นเซนติเมตรเนาะผลลัพธ์ของพื้นที่รูปสามเหลี่ยมนี้จากเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคือเจ็ดคูณสูงคือห้าผลลัพธ์ที่ได้ก็คือพื้นที่รูปสามเหลี่ยมทั้งหมดก็คือ สิบเจ็ดจุดห้า นั่นเองเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆทำได้อยู่เนาะฉะนั้นครูพิษขออนุญาตลาไปแล้วนะคะให้เด็กๆไปทำคลิปลบส่งครูนะคะลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ